สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนเกม Mycelia ภายใน 10 นาทีนะครับ เอาตัว Player Mat ครับมาวางเรียงกันครับ 5 อันนะครับ แล้วก็วางตัวเห็ดที่มีจุดตรงกับ Player Mat นะครับ วางลงไปนะครับ แล้วก็อันเนี้ยวางไว้ตรงซ้ายสุดนะครับ ถัดมาสุ่มวาง tile ครับ 12 ชิ้นนะครับ เป็นลักษณะนี้ครับ พื้นที่ครับมี 5 พื้นที่ครับดำน้ำตาล เขียว เหลือง แดงนะครับ เริ่มต้นมาครับให้วางตัวนางพญาตัวนี้ครับของแต่ละคนเนี่ยเริ่มจากผู้เล่นคนสุดท้ายครับไล่ขึ้นมานะครับ วางในพื้นที่ด้านในครับที่ไม่ใช่สีดำนะครับ ถัดมาแจกการ์ดครับให้คนละ3ใบครับ ถ้าเล่น2คนครับคนที่2จะได้4ใบนะครับ จากนั้นเปิดการ์ด3ใบบนสุดจากกองการ์ดครับ ไว้เป็นพื้นที่ไว้ให้จั่วเพิ่มได้นะครับ แล้วก็วาง tile ที่เหลือครับ วางไว้ข้างๆนะครับ เวลาเปิด tile ครับหากมีพื้นที่ไหนครับที่มีรูปแมลงอยู่ตรงกลางนะครับ ให้วางโทเค็นแมลงไปครับ ไม่สำคัญนะครับว่าเป็นโทเค็นแมลงตัวไหนนะครับ วางได้หมดเลย แล้วเวลาเรามีตัวนางพญาของเราเนี่ยไปโดนโทเค็นแมลงอันไหนครับ ให้เก็บอันนั้นครับมาไว้กับตัวนะครับ ใน1 turn ครับเลือกทำ2 action ที่แตกต่างกันนะครับ action แรกคือ move ครับ move ได้2ช่องครับ เวลา move ครับต้อง move ในช่องที่ติดกันนะครับ ที่มีขอบติดกัน 1 2 แบบนี้ครับ ถ้า move ผ่านครับ หรือ move ไปโดนช่องที่มีแมลงแบบนี้อยู่เราก็ได้เก็บมานะครับ move ยังไงก็ได้ครับแล้วแต่เราเลย แต่ห้าม move ผ่านหรือไปยังช่องที่มีนางพญาของคนอื่นอยู่นะครับ ถัดมาครับ ก็คือเป็น action explore นะครับ ก็คือเปิด tile จากกองครับมา1อันครับ แล้ววางไปชนขอบ tile อันไหนก็ได้ครับ วางตรงไหนก็ได้ให้ชนขอบนะครับ Action Spore ครับ ก็คือเราจะเลือกเห็ดหรือนางพญาของเรานะครับ เดี๋ยวค่อยพูดถึงนะครับว่าเห็ดเนี่ยเป็นเห็ดยังไงครับ ทอยเต่านะครับ จากนั้นดูทิศทางของ tile ครับ มันจะมีอยู่3ทิศทางครับ เป็นสัญลักษณ์ต่างๆนะครับ ดูว่ามันจะแพร่ไปทางทิศไหนครับ ถ้าเป็นนางพญานะครับ จะแพร่สปอร์ได้2สปอร์นะครับ เวลาแพร่สปอร์ครับ ให้เอาสปอร์เนี่ยครับ1อันครับ วางไว้ในพื้นที่ที่เห็ดหรือนางพญาตัวที่แพร่เนี่ยอยู่นะครับ ที่เหลือนะครับ จะแพร่ในลักษณะที่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ครับ มันจะแพร่แบบกระจายไปแบบนี้ครับ โดยเริ่มจากชั้นบนสุดครับ ไล่ลงมาทีละชั้นทีละชั้น ลงมาแตกแขนงมาเรื่อยๆครับ อย่างเนี้ยมันก็แพร่ลงมาตรงนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็แตกออกมา แตกออกมาแบบนี้ครับ อันนี้จะเป็น action spore นะครับ ถัดมาเป็น action fruit นะครับ เป็นการเล่นการ์ดเห็ดครับ จากบนมือเราครับ1ใบครับ เพื่อที่จะทำการ เกิดเห็ดผุดขึ้นมานะครับ ซึ่งสามารถดูค่าใช้จ่ายด้านข้างได้ครับ ว่าเราต้องจ่ายสปอร์สีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งสีดำเนี่ยจะถือว่าเป็นสปอร์ของทุกสีเลยนะครับ ถามว่าจ่ายสปอร์จากไหนเราจะจ่ายจากตรงกลางตรงนี้ที่เป็นเจ้าของนะที่เราเป็นเจ้าของสามารถใช้ได้เราก็จ่ายสปอร์ในพื้นที่ที่ตรงกับ สีนั้นๆนะครับอย่างถ้าเราจ่ายสปอร์สีเหลืองไปใช่ไหมครับ อันนั้นแหละสปอร์ที่อยู่ในสีเหลืองก็จะเป็นสปอร์สีเหลืองอะไรอย่างนี้นะครับ เวลาเราจ่ายสปอร์เราต้องจ่ายเป็น network นะครับก็คือต้องจ่ายในพื้นที่ที่ติดกันนะครับ อ่ะ อย่างกรณีนี้คือสมมุติว่าเราต้องจ่ายสีแดงกับสีเหลืองใช่ไหมครับเราสามารถจ่ายแบบนี้ได้ แดงเหลืองแบบนี้ได้ครับเพราะว่าอันเนี้ยมันติดกันนะครับมันเป็น network ของเรา ก็คือต้องจ่ายจาก network เดียวกันนะครับ อย่างเนี้ยเป็นสีอะไรก็ได้อันนี้เป็นสีแดงนี้เป็นสีเหลืองนะครับ ถ้าเป็นพื้นที่ว่างเปล่านะครับไม่มีเห็ดหรือว่ามีนางพญาอยู่ครับพื้นที่นั้นจะถือว่า ทุกคนครองได้หมดนะครับเป็น network ของทุกคน ถ้าเกิดว่าเขามีสปอร์อยู่ในช่องนั้นนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดมีเห็ดครับ จะถือว่าสีน้ำเงินเป็นเจ้าของพื้นที่นี้แล้วคนอื่นจะไม่มีสิทธิ์ มาใช้สปอร์ในพื้นที่นี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นสปอร์ของใครก็ตามก็คือ อันเนี้ยจะกลายเป็น network ของสีน้ำเงินคนอื่นไม่มีสิทธิ์นะครับ แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยคืออันเนี้ยเป็น network ของทั้งสีน้ำเงินและสีแดงครับแต่เนี้ยเป็น network ของสีแดงอยู่เดียวๆเลยนะครับอันนี้ก็เป็น network ของสีแดงอีกอันหนึ่ง อันเนี้ยไม่นับเป็นของสีแดงแล้วไม่นับเป็น network ของสีแดงแล้วสีแดงจะใช้ไม่ได้นะครับ แต่ว่าถ้าเกิด เราสามารถทำแบบนี้ได้ครับก็คือการเคลื่อนนางพญามาทับแบบนี้ ทำให้อันเนี้ย สีแดงกลายเป็นเจ้าของแล้วสปอร์นะครับเล็กสุดเลย ส่วนถ้าเห็ดครับเห็ดจะถือว่าใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่ง ถ้าเป็นนางพญาคือใหญ่สุดครับ ก็คือสมมติเดินนางพญามาคือนางพญาจะครองพื้นที่นี้ แล้วเห็ดเนี่ยนะครับ จะเหมือนแบบ เหมือน binding ไปอะครับเหมือน ใช้การไม่ได้แล้วนะครับก็คือ มาขัดขวางครับตรงนี้แทนที่จะกลายเป็น network สีน้ำเงินจะกลายเป็น network ของสีแดงนะครับ ซึ่งไอเห็ดแบบนี้เนี่ยนะครับ เราสามารถแพร่สปอร์ได้ครับ ตอนเราเล่นการ์ดใช่ไหมครับถ้าเกิดเราจ่าย เราก็เอาไปวางจากนั้นเนี่ยเราดูว่าเราจ่ายเห็ดเราจ่ายสปอร์จากพื้นที่ไหนไปบ้างครับ เราก็เอาเห็ดนั้นเนี่ยไปวางในพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งที่เราเพิ่งจ่ายสปอร์ไปนะครับอย่างเมื่อกี้สมมติผมจ่ายสีแดงกับสีเหลืองไป ผมก็เอาเห็ดไปวางในพื้นที่ที่เป็นสีแดงหรือสีเหลืองที่เพิ่งจ่ายไปพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งนะครับ พอเราวางลงไป ก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นนะครับ เห็ดเนี่ยสามารถแพร่สปอร์ได้เหมือนกับตัวนางพญาครับ แต่สามารถแพร่ได้2ครั้งนะครับเวลาแพร่เนี่ยทำ action สปอร์ใช่ไหมเราจิ้มไปที่เห็ดนั้นบอกจะทำ action สปอร์ อันนี้ก็ขยับขึ้นมา1นะครับแล้วก็ทอยเต๋าเหมือนกันเลยแต่ว่าอันนี้จะมีเลขบอกอยู่ว่าแพร่ได้กี่สปอร์นะครับไม่เหมือนนางพญาจะเริ่มต้น fix ไว้ที่2ครับ โดยที่ ถ้าเกิดว่าเห็ดนั้นเนี่ยนะครับถูกนางพญาของสีอื่นทับอยู่ครับอย่างกรณีนี้คือเห็ดนั้นเนี่ยจะไม่สามารถทำ action ใดๆได้นะครับไม่ว่าจะเป็น action สปอร์อะไรพวกนี้หรือ declare นะครับ ถัดมา Action Decay ครับคือการย่อยสลายครับ เหมือนเวลาเห็ดมันแพร่ไป 2 ครั้งแล้วใช่ไหมครับ เห็ดสามารถถูก decay ได้ครับ เหมือนย่อยสลายแบบทำภารกิจเสร็จแล้วอะไรอย่างนี้นะครับ เวลาย่อยสลายครับเราก็จิ้มไปเลยครับ เห็ดไหนก็ได้ที่ทำ action spore จนครบแล้วทั้ง 2 ครั้งนะครับ เอาเห็ดนั้นเนี่ยไปสอดใต้ตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยมันจะมีเอฟเฟกตรงนี้อยู่นะครับ ถ้าเป็นแบบสายฟ้าเนี่ยคือ one time effect นะครับ ส่วนถ้าเป็นสีชมพูแบบนี้ครับ ก็คืออันนี้จะเหมือนอัปเกรดความสามารถเพิ่มเติมให้กับเรานะครับ อย่างนี้นางพญาเราสามารถ move ได้ 3 step นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นอีกอันหนึ่งครับ เป็นแบบนี้ครับ อันนี้เนี่ยเวลาถูก decay ใช่ไหมครับ มันจะทำให้ในช่องนั้นๆเนี่ยนะครับ เวลามีเห็ดอันต่อไปเนี่ยนะครับ มาลงนะครับ มันจะมีความสามารถเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ อันนี้เราสามารถสอดแล้ว stack กันได้ครับ สอดแล้ว stack กันได้ stack กันได้เรื่อยๆเลยนะครับ ใช้ความสามารถได้หลายใบนะครับ อย่างนี้ก็คือ เราสามารถกำหนดทิศทางลมได้เองนะครับ ก็คือกำหนดไอ้ลูกเต๋าอะเราสามารถกำหนดทิศได้เองเลยนะครับสำหรับเห็ดที่อยู่บนนี้ครับ เวลาจะแพร่สปอร์นะครับ แต่ย้ำนะครับใช้ได้เฉพาะช่องเดียวครับ ก็คือช่องที่มันเสียบอยู่นะครับ พอเรา decay ไปแล้วใช่ไหมครับ เราเนี้ยกลับมาที่ช่องเดิมนะครับ ซ้ายสุด จากนั้นเนี่ยเอาเห็ดเนี่ยที่เป็นที่ตรงกับช่องนั้นๆเนี่ยนะครับ กลับคืนมาบนบอร์ดนะครับ แบบนี้ เราสามารถใช้ใหม่ได้เรื่อยๆนะครับ แบบลงการ์ด decay ลงการ์ด decay นะครับ ถัดมาเป็น Action Discover ครับ หยิบการ์ด1ใบจาก 3 ใบที่เปิดมาหรือจากใบบนสุดนะครับ ของกองขึ้นมือได้เลย เวลานี้หยิบไปครับ เราก็เปิดใบใหม่ขึ้นมานะครับ เกมจะจบครับก็ต่อเมื่อคนใดคนหนึ่งครับ decay ครบ 5 ช่องครับ ก็คือมีการ์ดเนี่ยสอดไปทุกช่องเลยครับ อย่างน้อย 1 ใบครับ สอดไว้อยู่นะครับ คนนั้นอาจจะเป็นคน trigger จบเกมนะพอสมมุติสอดครบแล้วเนี่ยนะครับทำ decay อันสุดท้ายแล้ว เขาจะได้อันนี้ไปครับ บวกเป็น 5 แต้มนะครับ แต้มนี้ไป จากนั้นตัดจบเลยทันทีนะครับ ไม่ต้องรอจนจบ turn ของเขานะครับ คือถ้าเขา decay ครบปุ๊บจบเลยนะครับ โดยแต้มครับจะมาจากการ์ดที่สอดอยู่นะครับ และการ์ดที่อยู่บนนี้ครับ การ์ดที่วางอยู่นะครับ ที่ยังไม่ decay จะรวมด้วยครับ แต้มจากการ์ดครับ ดูตรงนี้ครับ เอามารวมกันครับ แล้วก็อันเนี้ยจะนับเป็น 5 แต้มนะครับ แล้วก็ตัวโทเค็นแมลงนะครับ 2 อันที่เก็บมาเป็น 1 แต้มนะครับ โดยเราสามารถจ่ายโทเค็นแมลงครับ เพื่อทำ free action ได้นะครับ จ่ายโทเค็นแมลง 2 อันครับ move ตัวนางพญาของเพื่อนได้ 1 ช่องนะครับผมพูดผิดไป คือ move ได้ 1 ตัวครับ แต่ช่องเวลา move เนี่ยก็ตามปกติเลยนะครับ เวลา move นางพญาตามปกติ เหมือนเราได้ move ของเพื่อนฟรีนะครับ หรือจ่าย1 insect token ครับ จ่าย 1 อันครับ เพื่อ re ตรงนี้ครับ 3 ใบ re เลย แล้วเปิดมาใหม่ 3 ใบนะครับ เกมก็มีแค่นี้ครับ ใครคะแนนมากสุดเป็นผู้ชนะ แต่ว่าถ้าเสมอกันก็ดูว่าใครมีการ์ดเห็ดมากที่สุดนะครับ ก็จบไปอย่างรวดเร็วนะครับสำหรับเกม Mycelia นะครับ